OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ เบอร์เข็ม ตัวล่าสุด นะเบอร์เข็มตัวล่าสุดก็แปลกใจว่า overall ไม่น้อยมาก นะให้ overall มาน้อยน้อยน้อยเกินไปผมว่า ให้ overall มาน้อยเกินไป นะแล้วจะไปกันยังไงวะเนี่ย จะมีตัว อาร์เซนอลเหรอ102ล่าสุด โอ้โห ยากเลย นะให้ overall มาน้อยมาก นะสำหรับเบอร์เคมเวอร์ชันนี้ คือสามารถเทียบกับตัว Legendary ได้อะนะ overall สามารถเทียบกับตัว Legendary ได้ นะเวลตันเวลตันมี boost 99 มี boost เสริม 100 นะตัวเก่า 99 นะฮะ เบิร์กเข็ม นะ skill เทพมี แต่ skill เก่า skill รุ่นแรกเลยอะนะฮะ โอ้โห หาช่อง และบอกกับตัวส่งสั้นเนี่ยตัวเก่า ล่าสุดได้เปิดบอลโอ้โห ถ้าดูโดยรวมข้างบนเนี่ยผมว่าตัวเก่าดีกว่านะ ตัวเก่าดีกว่านะจับสกอร์เยอะกว่าหาช่องดีกว่าครองบอลจ่ายบอลโดยรวมโอ้โห นะ Legendary ดีกว่า boost เสริมก็บวกแค่1นะ boost เสริมก็บวกแค่1 4อย่าง นะโอ้โหข้างล่างล่ะโอ้โหแต่ข้างล่างตัวล่าสุดกินอยู่ นะข้างล่างพลังการยิง speed ต้น balance โอเคข้างล่างล่าสุดกินขาด นะได้โอเคยอม นะถ้าตอนนี้คือล่าสุดดีกว่านะแม่นึกว่าจะสู้ Legendary ไม่ได้แม่ทำมาใหม่แทนที่จะดีกว่าตัวเก่าโอ้โหกูเลยอย่างชอบเลยว่ะ นะตัวนี้ก็ epic รุ่นแรกเหมือนกันนะโอ้โห100 100ตัวล่าสุดได้เปิดบอลได้ความโค้งตัวเก่าได้หาช่องและบอกกับตัวจบสกอร์ ข้างบนถือว่าสูสีนะแต่แอบเชียร์ตัวเก่านะ เป็น deep เหรอ deep หน้าต่ำแต่ตัวล่าสุดเป็นกลางรุก hole player ข้างล่าง speed ต้นโอ้โหแต่ข้างล่างเนี่ยตัวล่าสุดกินนะ ตัวล่าสุดถือว่ากินนะ ถือว่ากินเยอะเหมือนกันนะถือว่ากินเยอะ แต่ข้างบนก็ถือว่าสูสี เอ้ยนะฮะ overall 99แต่ได้ข้างล่างว่ะได้ความเร็วว่ะ ได้ความเร็วได้ balance ได้ stamina โอเคนะโอเคอยู่นะ overall โอ้โห คือตัวเก่า100นะล่าสุด99แต่ล่าสุดดูดีกว่าเฉยเลยว่ะ นะเฮ้ยแปลกเหมือนกัน นะมาทรงไหนวะเนี่ย แต่ก็คนละสไตล์อย่างว่าแหละ ตัวนี้มี boost แล้ว102แล้ว โอ้โหหาช่องจบสกอร์ตัวเก่าเพราะว่าเป็นกองหน้า ล่าสุดได้ครองบอลจ่ายบอลโอ้ตามตำแหน่งเลยอันนี้ตามตำแหน่งเลย นะตามตำแหน่ง นะครับผมตัวเก่าเนี่ย หาช่องจบสกอร์ค่อนข้างคมคมแบบบาติสตูต้าเลยแหละ เชี่ยคมยังวะหาช่อง98เชี่ย จบสกอร์หูยตัวอินเตอร์ นะฮะหน้าเป้าอย่างคมเลยนะครับผมครองบอลจ่ายบอลได้ด้วย นะแต่ความเร็วไม่ได้ พลังโอ้ยิงแรง stamina เยอะโอ้โหอันนี้เทียบไม่ได้เพราะว่าคนละตำแหน่งกันห่างกันเกินคนละแนวกันเลยอะ คนละแนวกันเลยโอ้เอ้ยแต่ล่าสุดผมว่ามาในตำแหน่งใหม่สไตล์ใหม่ว่ะว่าก่อนนั้นเนี่ยมันเป็นกองหน้าหน้าต่ำหน้าเป้าประมาณนั้น นะฮะหน้าต่ำหน้าเป้าแต่ตัวนี้ hole player แต่ overall ล่าสุดมันไม่เยอะไง นะฮะ มันไม่เยอะโอ้ โอ้ โอ้ ล่าสุดมันได้ข้างล่างป่ะล่าสุดได้ stamina กับครองกับ speed เยอะว่ะ นะถามว่า work ไหมสำหรับกลางรุกเหรอ ก็ใช้ได้ ก็ใช้ได้ นะ ก็ถือว่าเทียบกับเวอร์ชันอื่นยากเหมือนกันนะถือว่าเทียบกับเวอร์ชันอื่นค่อนข้างยากเพราะว่า คนละตำแหน่งว่าส่วนใหญ่เป็นหน้าต่ำหน้าต่ำเนี่ยก็ได้จบสกอร์เยอะอยู่แล้ว นะฮะแต่ล่าสุดมันได้ความเร็วว่ะ ได้ความเร็ว speed ต้นกับ stamina หลักๆ3อย่างนี้ที่บวกเยอะมาก นะ speed ต้นแล้วก็ stamina ที่บวกเยอะมากที่เหลือก็ไอ้สู้ตัวเก่าไม่ได้ นะฮะ ตัวนี้มี boost คู่เหมือนกัน นะได้ครองบอล ได้ครองบอลได้ speed ได้ stamina แต่อันนี้สู้ตัว103ไม่ได้แน่ๆ103กินขาดอยู่นะ ถ้าเป็นหน้าเป้าเรื่องจบสกอร์ นะแต่ล่าสุดถือว่า ก็มีทีเด็ด นะก็มีทีเด็ดกว่าเวอร์ชันอื่นก็คือ ครองบอลกระจายบอลเนี่ยผมว่าดีกว่าหลายๆเวอร์ชันที่เป็นเบิร์กเคมนะที่เป็นเบิร์กเคมดีกว่า speed stamina ดีกว่า นะเพราะว่าเป็นกลางรุก hole player ก็อาจจะมีเชื่อมเกมเป็นหลักด้วยขึ้นไปยิงด้วยแต่ถามว่าเทียบกับคนอื่นเหรอเทียบกับพวกเดอบรอยพวกจูดเหรอว่าจูดดีกว่าเดอบรอยดีกว่าโดย overall รวมแล้วนะเพราะว่าพวกนั้นเป็นกลางรุกอยู่แล้วอันนี้เหมือน โคนามิ นะเหมือน feel แบบ เอาแบบตำแหน่งใหม่สไตล์ใหม่มาให้ลองอะประมาณนั้นอะนะครับผมตำแหน่งใหม่สไตล์ใหม่มาให้ลองนะอยากให้ลองเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นหน้าต่ำ ถ้าเป็นหน้าต่ำสไตล์ deep ถ้าเป็นหน้าต่ำสไตล์สร้างสรรค์เกมสไตล์ hole player มันก็จะซ้ำตัวเก่า มันก็จะซ้ำตัวเก่าคนอาจจะไม่ได้อยากได้อะไรอย่างเงี้ยมั้งนะถ้าเป็นแบบหน้าต่ำหน้าเป้าสไตล์ deep อะไรอย่างเงี้ยอาจจะซ้ำตัวเก่าๆ epic เก่า ก็เลยแบบมาเป็นกลางรุก นะ <coughs> มาเป็นกลางรุก stat กลางรุกสไตล์ hole player ก็ถือว่า ใหม่นะ ก็ถือว่าใหม่ไม่เหมือนเวอร์ชันก่อนนะก็ถามว่าน่าเล่นไหมก็น่าลองอ่ะนะ แต่ overall ไม่ได้เยอะนะ overall ไม่ได้เยอะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเบอร์แคม นะถามว่าดีสุดไหมเหรอ ถ้าในตำแหน่งกลางรุกก็ คือตัวอื่นก็ยืนกลางรุกได้นะทุกตัวเรายืนกลางรุกได้หมด ผมว่ามันก็สูสี มันก็สูสี ที่มันได้จริงล่าสุดก็น่าจะเป็นเรื่องความเร็วกับ speed ต้นกับ stamina 3อย่างนี้ อย่างอื่นผมว่าก็พอๆกัน นะโอเค แต่ส่วนตัวก็ไม่ค่อยน่าสนใจอยู่ดีว่ะด้วยความที่ overall มันน้อยด้วยแหละ นะ100อ่ะคือน้อยมากแล้วคือเท่ากับ feature เลยอ่ะ100อ่ะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.